มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใครมีแอปธนาคารรีบเช็คด่วน เงินเกลี้ยงบัญชีแล้ว ใครมีแอปธนาคารรีบเช็คด่วนเงินเกลี้ยงบัญชี ธนาคารไทยพาณิชย์ออกประชาสัมพันธ์เตือนประชาชน ผู้ใช้บริการระวังข้อความ SMS ปลอม หลอกกรอกข้อมูลส่วนตัว นั่นคือเว็บไซต์ปลอมของมิจฉาชีพ ขโมยข้อมูลเพื่อแฮ็กทำธุรกรรมทางการเงิน โดยช่วงนี้มีมิจฉาชีพปลอมเป็นธนาคารต่างๆ ส่ง SMS ปลอม เช่น ใช้ชื่อผู้ส่งเป็น SCB และอาจส่งมาในกล่องข้อความที่ท่านเคยได้รับจากธนาคาร มีข้อความกระตุ้นให้คลิก เช่น อัปเกรดระบบผู้ใช้งาน พร้อมมีลิงก์ไปยังเว็บไซต์ปลอม เพื่อหลอกขอข้อมูลที่สำคัญของท่าน กรุณาอย่าหลงเชื่อหรือกรอกข้อมูลส่วนตัวใดๆ เช่น เลขบัตรประชาชน เลขบัตรเครดิต วันเดือนปีเกิด รหัส ATM หรือ Password รวมถึงรหัส OTP ในการทำธุรกรรม และขอเรียนว่าธนาคารไม่มีนโยบายส่ง SMS เพื่อให้ลูกค้ากรอกข้อมูลส่วนตัวแต่อย่างใด ปัจจุบันมิจฉาชีพมาในหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือกลุ่มมิจฉาชีพที่มาหลอกลวงว่าเป็นสถาบันการเงิน โดยเฉพาะในรูปแบบออนไลน์ การส่งข้อความผ่าน SMS หรือการส่งอีเมล ซึ่งจะมีเนื้อหาที่ทำให้ผู้ได้รับเข้าใจว่าข้อมูลที่ผิดพลาด ต้องรีบแก้ไขด่วน พร้อมแนบลิงก์เว็บไซต์ปลอม เพื่อหวังให้เหยื่อคลิกเข้าไป ผู้ประกอบการหลายแห่งจึงออกมาแจ้งเตือนลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เมื่อเร็วๆนี้ธนาคารไทยพาณิชย์ SCB ได้ออกมาแจ้งเตือนเช่นกัน โดยระบุว่าช่วงนี้มีมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นธนาคารต่างๆ ส่ง SMS ปลอม เช่น อาจใช้ชื่อผู้ส่งเป็น SCB แจ้งประกาศอัปเกรดให้กดเพื่ออัปเดตทันที พร้อมมีลิงก์เว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกขอข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญของท่าน กรุณาอย่าหลงเชื่อหรือให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆ เช่น เลขบัตรเครดิต รหัส ATM หรือรหัสพิน พาสเวิร์ด ในการทำธุรกรรม พร้อมระบุว่าธนาคารไม่มีนโยบายส่ง SMS เพื่อให้ลูกค้ากรอกข้อมูลส่วนตัวแต่อย่างใด ข้อความดังกล่าว 1. ข้อความจากมิจฉาชีพ มักจะไม่ระบุชื่อผู้รับว่าต้องการส่งถึงใคร แต่จะระบุเป็นกลางๆ เช่น เรียนคุณลูกค้าที่เคารพ เรียนลูกค้าบัตรเครดิต เรียนเจ้าของเมล 2. การส่งข้อความมาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แทนที่จะส่งมาเป็นภาษาไทยด้วย เฉพาะกรณีเป็นบริษัทของไทยติดต่อกับลูกค้าที่เป็นคนไทยด้วยกัน 3. ส่งข้อความเป็นภาษาไทยแต่เมื่ออ่านแล้วรู้สึกมีการใช้ภาษาแปลกๆ 4. อ้างว่าติดต่อทางโทรศัพท์ไม่ได้ จึงต้องส่งอีเมลมาให้ คลิกยืนยันตัวตน 5. มักมีเนื้อหาที่ทำให้เกิดความกังวล อยากรู้อยากเห็น ทำให้ดีใจว่าได้รับรางวัล หรือบอกว่ามีความจำเป็นบางอย่างที่ต้องให้เรายืนยันตัวตนกลับมา ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถใช้งานระบบได้ 6. มีปุ่มข้อความหรือชื่อเว็บไซต์แนบมาในข้อความเพื่อให้คลิก ถ้าหากว่าได้รับอีเมลแอบอ้างว่าเป็นธนาคารหรือสถาบันการเงิน และไม่แน่ใจว่าอีเมลหรือ SMS นั้นเป็นของจริงหรือไม่ ควรจะทำอย่างไร SCB แนะนำไว้ดังนี้ 1. อย่าให้ข้อมูลใดๆ หรือหากมีไฟล์แนบมาด้วย ก็อย่าคลิกเปิดไฟล์ที่แนบมา เพราะอาจมีไวรัส หรือมัลแวร์แอบแฝงอยู่ 2. เก็บอีเมลไว้เพื่อเป็นข้อมูลให้ธนาคาร หรือสถาบันการเงินที่ถูกแอบอ้างชื่อใช้เป็นหลักฐานในการตรวจสอบ และรายงานข้อสงสัย 3. โทรสอบถาม call center ของธนาคาร หรือสถาบันการเงินว่ามีการส่งข้อความดังกล่าวมาจริงหรือไม่ 4. หากรู้แล้วว่าเป็นอีเมลปลอม ลบอีเมลหรือข้อความที่สงสัยทิ้ง 5. หากเผลอให้ข้อมูลกับเว็บไซต์ปลอมไปหรือไม่แน่ใจว่ามีการให้ข้อมูลไปแล้วหรือไม่ ให้รีบติดต่อธนาคารทันที ขณะเดียวกันเพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมออนไลน์ ควรติดตั้งโปรแกรมตรวจสอบไวรัสหรือมัลแวร์ต่างๆ และคอยอัปเดตอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ควรเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นประจำเช่นทุก 6 เดือนหรือ 1 ปี อีกข้อควรระวังคือไม่ใช้อินเทอร์เน็ตสาธารณะในการล็อกอินเข้าทำธุรกรรมออนไลน์ จำกัดวงเงินเบิกถอนในการทำธุรกรรมออนไลน์ต่อวัน เพื่อลดความเสี่ยงในการสูญเงินจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ